สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเงาลับใต้แสงจันทร์ รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวหลอนๆที่อยู่ในเงามืด ทั้งเรื่องเล่าผี เรื่องอาถรรพ์ และสิ่งลี้ลับที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสู่โลกที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า โลกที่ซ่อนเร้นอยู่ใต้เงาแห่งความลึกลับ แต่ก็ยังคงหลอกหลอนอยู่ในจิตใจของผู้คนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องเล่าที่คุณกำลังได้ยินต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์จริงของผู้คนที่เคยสัมผัสกับสิ่งที่ไม่มีใครสามารถอธิบายได้ เรื่องที่ผมจะเล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเพื่อนของผมคนหนึ่งที่ชื่อว่าหมอก ซึ่งหมอกเป็นนักศึกษาแพทย์ในมหาลัยแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมา แต่ก็ยังคงฝังใจผมและเพื่อนๆไม่เคยลืม วันหนึ่งในช่วงปีที่สาม หมอกต้องออกไปฝึกงานที่โรงพยาบาลชนบทแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ค่อนข้างห่างไกลจากตัวเมืองมาก หมอกเล่าว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นบรรยากาศค่อนข้างเงียบสงบ เวลากลางคืนก็จะมีเพียงแสงไฟสลัวๆ ไม่มีแสงไฟจากเมืองเลย หมอกได้พักอยู่ในห้องพักของนักศึกษาแพทย์ ซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงพยาบาล คืนหนึ่งหมอกต้องอยู่เวรดึกคนเดียว งานค่อนข้างเงียบ แต่มีคนไข้ไม่กี่คนที่แวะเวียนมา แต่ช่วงประมาณตีสอง หมอกรู้สึกแปลกๆ ขนลุกและเย็นสันหลังไปทั่วทั้งตัว แต่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คงคิดว่าอาจจะเหนื่อยจากการทำงาน จนกระทั่งหมอกรู้สึกว่ามีเสียงฝีเท้าดังเบาๆ คล้ายๆกับมีคนเดินมาอยู่ใกล้ๆ เขาก็หันไปมองรอบๆ แต่ก็ไม่มีใคร พื้นที่ตรงนั้น มีเพียงหมอกรักษาคนไข้เพียงคนเดียวเท่านั้น หมอกจึงพยายามบอกตัวเองว่าอาจจะเป็นเสียงจากข้างนอกหรือเปล่า หลังจากเข้าเวรเสร็จ หมอกก็กลับไปที่ห้องพัก เขารู้สึกอ่อนเพลียมากเลย จึงรีบเข้านอนทันที แต่เมื่อหัวถึงหมอน หมอกก็เริ่มฝันร้าย ในฝันของเขาก็เห็นตัวเองเดินอยู่ในโรงพยาบาลที่เงียบสงัด ไม่มีใครเลย แต่หมอกกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างตามเขาอยู่ ทันใดนั้นหมอกก็ได้ยินเสียงหัวเราะเยาะเย้ยเบาๆจากทางด้านหลัง หมอกหันไปมองก็เห็นเงาดำสูงใหญ่ยืนอยู่ใกล้ๆ มันไม่ได้ขยับหรือพูดอะไร แต่สายตาของมันจับจ้องมาที่หมอก เขารู้สึกถึงความหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่ก็ไม่สามารถขยับตัวได้ ในฝันนั้นหมอกพยายามวิ่งหนี แต่ก็เหมือนถูกดึงดูด เข้าไปใกล้กับเงานั้นทุกที เมื่อหมอกตื่นขึ้นมา เขาก็รู้สึกอ่อนล้าและใจสั่น หายใจไม่ทั่วท้อง แต่เขากลับรู้สึกว่าฝันนั้นมันเหมือนจริงมากเกินไป หมอกพยายามไม่คิดอะไรมากและไปทำงานตามปกติ แต่คืนนั้นหมอกก็ฝันถึงเงาดำอีกครั้ง ครั้งนี้มันเข้ามาใกล้หมอกมากขึ้นจนเห็นรายละเอียดของใบหน้าที่บิดเบี้ยวและน่ากลัวอย่างชัดเจน หมอกพยายามตะโกนออกแต่ก็ไม่มีเสียงออกมา เขาพยายามขยับตัวแต่ก็เหมือนถูกล่ามไว้กับเตียง ตอนนี้หมอกรู้สึกแล้วว่าสิ่งที่เขาเจอนั้นไม่ใช่ฝันธรรมดา หมอกจึงรีบโทรหาผมตอนเช้าตรู่และเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง หลังจากนั้นหมอกก็ไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดใกล้ๆ ท่านบอกว่าโรงพยาบาลที่หมอกไปฝึกงานนั้นเคยเป็นสถานที่ที่คนไข้จำนวนมากเสียชีวิตด้วยโรคระบาดในสมัยก่อน วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนอยู่ในที่นั้น และเงาดำที่หมอกเห็นนั้นอาจเป็นหนึ่งในดวงวิญญาณที่ยังไม่ไปไหน หลังจากนั้นหมอกก็ได้ไปทำบุญและสวดมนต์เป็นประจำ สิ่งแปลกๆที่เขาเริ่มเจอก็เริ่มลดน้อยลง แต่หมอกบอกว่าเขาจะไม่มีวันลืมประสบการณ์หลอนๆในครั้งนี้ไปตลอดชีวิต นี่เป็นเรื่องจริงที่หมอกได้เจอมากับตัวเอง หวังว่าเรื่องนี้จะทำให้คุณสัมผัสกับความหลอนที่เกิดขึ้นจริง และระวังตัวเองเวลาไปที่ที่ไม่เคยคุ้นชินนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของค่ำคืนนี้นะครับ ทุกท่านที่ฟังอยู่มีความคิดเห็นเป็นเช่นไรบ้างครับ เกี่ยวกับเงาดำที่หมอกเจอ อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณลงในช่องคอมเมนต์ และถ้าคุณมีเรื่องราวลึกลับที่อยากจะแบ่งปันเราก็สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ขอบคุณครับ